สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาชมสวนชมทุ่ง ส้มไห่มัน ส้มหญ้าหก หลายคัก มื้อนี้มาพบกับยายศิลป์อีกเด้อกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ ยายศิลป์คนเก่าคนเดิมยืมคำเว้าของแอ๊ตเสรีเว้านำแหน่ สัวมาหอดเนาะ สัวขึ้นมาเบิงสัวเกี่ยวเขาแล้วสัวขึ้นมาเบิงไห้พี่ มีแต่หญ้าย่างคักย่างแน่เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพามาเบิงบักพริกยักษ์ <laughs> ตะวัดเราปลูกไว้ต้นหนึ่งนี่แล้วมันสุกคักหลายบ่ได้ขึ้นมาจักเทียหลาย
เลยเก็บเอา
ตะวัดเราเลยสิมาเก็บมื้อนี้ แล้วเบิ่งแน่พี่น้อง
เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง ปลูกต้นเดียว
ปลูกต้นเดียวได้กินเบิดปี
ปลูกต้นเดียวได้กินเบิดปี
เบิ่งหมากมันนะ
เบิ่งหน้าผาก ตาสวัสดิ์กับต้นบักพริกเนี่ย มื้อนี้เลยสิพาให้เรามาเก็บบักพริก ไปตากแห้งแหน่มันหลายคักหลายเบิ่งแหน่แอ๊ตเสรีเอ้ย ตาสวัสดิ์จะใส่ปุ๋ยหยังฮอร์โมนไข่คือลูกสาวบ่
บัวธรรมชาติ
บ่ได้ใส่ฮอร์โมนไข่เลยติต้นนี่
บัว
บาดโทษโทษใส่ฮอร์โมนไข่สิบ่
ธรรมชาติอันของเยเทดี
สิบ่คักปานนี้เด้
เฮ็ดไว้ถ่ายอยู่
อ
ของเยเทดีเฮ็ดไว้ถ่ายอยู่ของบ่ใส่
บ่มีเวลามาใส่ว่าติ
มาใส่เฮ็ดแต่แนวอื่นเพียเบิ่งเปียก
ตั้งแต่ต้นเดียวนี่
ต้นเดียวเด้อเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งดูค่ะพี่น้องบ่เห็นหัวพอวัดเลยพุ่น
นี่แต่บักพริก
พุ่น หัวพอวัดอ่ะ ปลูกต้นเดียว
ปลูกต้นเดียว
<laughs> เก็บได้เป็นกระตา
กินเบิดปี
มันซ่อนหลาย แล้วเบิ่งแหน่พี่น้องจำตั้งแต่เงา
กิน กินต้นเดียวนี่ละคุ้มปีแล้ว
กินต้นเดียวกลุ่มปีบ่เห็นแต่หัวพอวัดพอวออยู่กลางต้นบักพริก <laughs> บักพริกจังได้สมมาเป็นหน่วยดกคักดกแน่แท้ ยายศิลป์ก็อ่อนซ้อนสะอ่อนสะอื้นเนาะมึงเนี่ย มึงแน่มึงแน่ แอ๊ตเสรีเอ้ยมาเบิ่งบักพริกพอสวัสดิ์เด้อ ท่วมหัวท่วมหัวยันมือยกมือดูตาสวัสดิ์เห็นมือบ่ว่าเห็นมือบ่แฝแว่ <laughs> ว่าเห็นแตหนาพระอิสวัสดิ์อยู่กลางต้นบักพริก <laughs> โพดหายโพดพ่อเนาะก็อ่อนซ้อนหลาย สะอ่อนแห้ง
เก็บต้นเดียวได้กินเบิดปี
อ้า มื้อนี้ก็สิ
เศรษฐกิจพอเพียง
ต้นเดียวนี่ก็สิ อันหิวข้าวง่ายพุ่นเดี๋ยวนี้
บ่ได้ซื้อบ่ได้
พากันมาก่อนง่าย
หาผู้ใด กินต้นเดียวนี่ละ
กินต้นเดียว
มาให้ก็กินต้นเดียวนี่ละ
เออ <laughs> ยายศิลป์ก็หอบเฟี้ยงมาโปกหงอนไว้ อย่าให้มันซุ่ม แกมต้นผักหวานอยู่นี่แหละหกย่างขนาดหนักเลย <laughs> แต่ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้น้อย สวยงาม
นั่นดอกไม้นั่น
หกตาหลาย มันซ่อนแต่บักพริกนี่แล้วอ้าวพ่อสวัสดิ์เอ้ยมื้อนี้บ่ได้กินข้าวง่ายเลยเจ้า
เออเก็บบักพริกก่อน
เก็บบักพริกอย่างเดียวเลยล่ะ
เก็บบักพริกต่อไปตากแห้ง
ตากแห้งไว้แล้วบัดนี้เนาะมันกินบ่ทันเด้
พริกขี้หนู พริกขี้หนู
ต้นเดียวนี่แม่โพดหายโพดโพ
ใส่สองหมากกับเผ็ด
เอ้ย
กินก็บ่ได้
อ่อนซ่อนแท
เผ็ดหลาย้
แม่ข่อยเอ้ยข่อย มาอ่อนซ่อนบักพริกต้นนี้แท้ แล้วเบิ่งแหน่ โพดหายโพดโพดนี่แม่เนาะ เก็บเอาเก็บเอาเฮ้ามื้อนี้
ถ้าเฮ็ดแต่เวียกไม่ได้เก็บเลยไปเก็บหมากแดงไปตาก
เสื้อแล้วเขาแล้วมาขึ้นมาเบิ่ง หญ้ากะหก บักพริกกะสุก ป๊าดอืมข่อยก็สะอ่อนเนาะสะอื้น โพดให้โพดพ่อให้ เกิดอยู่หมองใดก็เป็นหมากไปเบิดพระยสวัสดิ์เราคือปลูกบักพริกดกแท้ว่าคือลูกสาวเราแท้ เอ็ดเสรีไป พาพ่อปลูกบักพริกไหม มาทางพี่ก็แม่นหญ้าคือเก่า หญ้าคักหญ้าแน่เอ็ดเสรีเอ้ย โพดหายเลยบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งจักเที่ย เอ้ยพูดอะ โพดหายโพดพ่อ มันซ่อนหลาย จักเนาบ่เนาบ่มันก็ได้ โอ้ยมายามมื้อเช้า อีเกิ่งตกว่าท่านเบิดซ้ำ พูดละแอดเสรีเบิ่งบักขามแปรต้นนี้ดู ท่วมหัวท่วมเก้า หญ้ากะหก <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาหยังก็บ่เห็นแต่ว่าขามแปรต้นนี้งามงามเอ็ดเลย โอ้ยท่วมหัวเลยเหมือนกันนะ พาชม สวน ห้ามมื้อเช้า มาเห็นบักพริกแล้วก็อ่อนซ้อน ว่าไผ่หวานไผ่หวานคุณอิดซี่ เอามาสามหนอเหลืออยู่ เหลืออยู่ต้นเดียว ขอรอ ต้นมะขามแปรต้นนี้งามงามแอดเสรีเอ้ยเบิ่งดูกว่า ลมพัดรัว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  ซ้อนหลาย อยู่ใต้ห่มนี่ก็ว่าคักว่าแน่ บักพริกก็ได้ อ่ะ วันนี้ยายศิลป์ก็สิพาส้มซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเก็บบักพริกซอยพอวัดก่อน ต้นนี้บ่ได้ขึ้นมา หา ตายเหี่ยว <laughs> เดี๋ยวต้องหมาก โอ้ ที่จริงก็บ่ได้ขึ้นมาหดจักเทียแต่พัดลง อัน เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วแล้วเขาขึ้น เขาขึ้นเล่าแล้วจังขึ้นมา บักพริกยายสินตายหมดเดี๋ยวแต่หมากแดงจึงครึ่งอยู่ ยายสินก็พามาชม ทุ่งชมไฮ่ <laughs> มื้อนี้ชมไฮ่บ่ได้ชมทุ่ง ยายสินก็สิพา ชมซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ